สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง
เชอร์เบต
เฌอเบ็ทที่ไหนเล่า KAIJIAW FILM วันนี้พี่เด็ดมาเที่ยวงานผีที่ไหนครับ
งานที่ไอ
ไอคอนอีกแล้วไม่ใช่ซีคอนบางแคนะครับผมโอเควันนี้จะพาโอไปไหนเนี่ย
ฟัง The Ghost
ไปเลยไปเลย
The Ghost
ใช่เหรอมืดอะทำไมมืดจังเลย
วางไว้หมดแล้ว
โอ้
เปรียบเสมือนกับว่าหรือมันจะเป็น
ว่างเปล่าอ๋อเขามันเป็น ห้องฟังผีเรื่องผีไม่มีอะไรหรอกไปเข้าไปเข้าไป
ไว้หมดแล้วนะ ว่าตัวเองจะต้อง
ไปเข้าไป ไม่มีอะไรนะผมข้างใน
เขียนไว้หมดแล้วนะ
ไม่มีอะไรไม่มี ฟังเรื่องผีเฉยๆนะ
ประตูแดง
ไปประตูแดงประตูแดงต้องเสียตังค์หรือเปล่า150มีไหมเอามาให้โอคนละ150มา เอามาคนละ150มีหรือเปล่า มีหรือเปล่าไหนน้องเฌอเบ็ทหลอกหลอกเอาโอหน่อยสิ โอ้น้องเฌอเบ็ทหลอกผีได้แบบเนียนมากเลยครับทุกคนโอ้ยน้องเฌอเบ็ทครับพี่เลยถ่ายรูปหน่อยเร็วถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อยเร็วไป นี่นะครับผมก็มี FC มาแวะเวียนมาถ่ายรูปด้วยนะครับ โอ้ยิ้มหวานทุกคนโอ้ มีด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยนี่น้องมาขอถ่ายรูปนะน้องเฌอเบ็ท โอ้โหแต่งตัวสีหวานแหววมากเลยนะครับ มองกล้องครับมองกล้องนี่มองกล้องนี่โอเค โอเคครับ ยืนคนละฝั่งเลยยืนคนละฝั่งเลยน้องเฌอเบ็ทมองกล้องนี่ครับมองกล้องนี่โอ้โหน่ารักมากครับ พ่อเอ็มก็ถ่ายรูปบรรยากาศนะครับผมงานผีที่ซีคอน halloween นะครับผมเป็นเทศกาล halloween ประจำปีนะครับผม โอ้ยไปไหน
มานี้
ไหนพี่เลยบอกมานี่เอ้าทิ้งน้องแล้วทิ้งน้องแล้ว ทิ้งน้องแล้วไปไปไป เล่านิทานเหรออันไหนพี่เลยอ่านให้โอสิ กาละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ นี่นะครับผมมินบ้านประตูแดงนะกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณคฤหาสน์ประตูแดงนะครับผมที่เป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมสุดสยองได้มี เด็กสาวชื่อน้องเฌอเบ็ทนะครับ ถูกลักพาตัวอ้าวไม่ใช่เหรอนี่นะ ได้ครับผมได้ครับ นี่นะก็มีน้องมาขอถ่ายรูปนะครับผมนี่มาชิดๆกันเลยค่ะชิดๆกันเลย ยิ้มหวานขอบคุณครับ ออมเล็ตและเฌอเบ็ทเรามาต่อกันที่ การละครั้งหนึ่งมีนางสาวออมเล็ต ชอบกินตับเฌอเบ็ท โอเคครับสวัสดีครับ น้องเฌอเบ็ทถ่ายรูปหน่อยครับ ยิ้มหวาน โอ้โหน่ารักมากเลยครับโอ้โหมีปักหัวด้วยทุกคน <laughs> โอเคขอบคุณครับ ครับโอ้มี FC แวะมาประจำเลยนะครับผม เทศกาลผีครั้งนี้คึกคืนมากครับมีคนรู้จักออมเล็ตเฌอเบ็ทเยอะมากเลยครับ โอ้ใครที่ผ่านมาเห็นก็ขอถ่ายรูปได้นะครับ น่ารักมากเลยขอบคุณครับ โอ้ฟักทองด้วยนะมีขนมด้วยค่ะ ออมเล็ตออมเล็ตเอาโอเจอผีสาวสวยพาโอไปหน่อยเร็ว พาโอไปหน่อยเร็วเขาอุ้มลูกอยู่อ่ะ เขาตามหาพ่อของลูกแน่เลยไป ไปพี่ออมเล็ตพาโอไปหน่อยเร็ว อุ้ย นี่โอ้ขอถ่ายรูปหน่อยเร็วถ่ายรูปหน่อยเร็ว เขาคือผีอะไรครับพี่ออมเล็ตรู้จักไหมผีแม่นาคเหรอแล้วลูกเขาชื่ออะไรอ่ะ
ก็ชื่อ
ชื่อไอแดงไอแดงนะไอแดงนี่ผีแม่นาคอ๋อเขาหิวน้ำ <laughs> เขาพัก หิวน้ำหิวน้ำ <laughs> หิวน้ำไหม หิวน้ำไหมไม่หิวเหรอโอ้ยว่าจะซื้อน้ำเป๊ปซี่ให้กินสักหน่อย
หิว
ไม่หิวแล้วไม่ซื้อแล้วหมดแล้ว <laughs> เข้าไปต้องเสีย150นะเอ้ย150หรือ199 199ครับทุกคนโอ้โหมีตังค์หรือเปล่ามีตังค์หรือเปล่า โอ้โห ออมเล็ตเอาโอเจอกระสือ ไปกระสือ กระสือ โอ้โหกระสือ น้องเฌอเบ็ทเขาเกาะอาโอแน่นเลยนะเมื่อกี้กลัวกระสือ มีไส้ด้วยอ่ะอุ้ยสยอง สยอง อุ้ยน้องเฌอเบ็ทกินไส้หรือเปล่า กินไส้หรือเปล่า <laughs> โอ้ยสงสัยพี่เนตจะหิวเนี่ยหิวจกตับน้องเฌอเบ็ทกินแล้ว โอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจให้ออมเล็ตด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจกตักจกตับจกตับ